เอ๊ะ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 มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้ว
เออ
มาตามคำสัญญา
มามามา
เออ มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาจวดๆพี่น้อง
จวดสายจวด
กินเมียงคือเอาละ
มาเด้อมาเด้ออันเออล้อมลิ้นเออ
เมี่ยง สายจวด
กินเมียงแซ่บคือสิตาย
โอ้ เอาโชว์แน่
เออ
โอ้ยไปไหน
มีหอตอนป้าแดกเด้ ไหนล่ะตอนป้าแดกพี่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 
โอ้ย
กิ๊ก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 
มื้อนี้อันนี้ มื้อนี้อันนี้หลายเนาะ
พักดี
<laughs> ภาคเกษตรมาหลาย
แซ่บแซ่บ
มื้อนั้น
บ่หลายจังได้ไล่สดอีกต่างหาก
มาไหมไงเนาะ
ผู้ผู้ไล่สดก็ไล่สดได้เดี๋ยวนี้
กินตำเมี่ยงกับกาแฟแสบปานยังบอก
คัก
นี่กินกับกาแฟ โอ้ยคือสีเสีย
ฟังเอาอันพี่นาง ผู้ผู้ผู้ลังคนนี่กินตำเมี่ยงกับกาแฟแซ่บปันหยังพันมา
จิกจิก
หาแตะเมาไปเนาะ
เอาพอดีบอกไข่เพชรเหรอ
คักขนาด
นี่
บอกไข่เพชร
เอาบ่ได้กินน้ำดอก
แซ่บอะไรล่ะ เพชรก็นี่ก็
เอ้ยมาทางผีเลยจังมีหมูหลาย
บ่ต้องห่วงทางพี่
อืม
มาดูก็เป็นมาดูร้ายเขาจะบอกผืนได้
ว่าดอก
มันได้ยินมาลูกเคยจะมามาดูหลายเขาคิดว่าพื้นไหนอะ
ว่าดอกเอาหน่อใหม่มาสู่กิน
อ่ะลูกเคยเจ้าตัวน่ะเลิศ
โอ้โอ้
มีเสียง
อืม
เฮ้ถือใจ
ไม่ใช่
นี่มีครับอ่า มามก
อืม
เป็นของเขากัน
ใบบุญยม
อืม
ตัวอ่อน ตัวอ่อนอยู่ทั้งไตจมเนี่ย
ถึงกับปนแล้วก็แพงเนาะ
อู้เหนียวอ่อนโอตัวเออเออเออ
ถึงกับปน
รู้แสบไปนั่นนะ
อ่ากินกินกินเหล้าเหล้าคำใหญ่ๆ
เมื่อแรกตำปนซะเหรอ
อืมเราข้ามมาใหญ่ เอาข้ามมาใหญ่เลย
คนปลาเนาะ คนปลาเนาะ
ข้ามมา
โอ้แสบ
โอ้ยสิเอาน้ำนาเลิศไว้อยู่
คำไม่หยอดไม่เจียวเลย
เอาอย่าง
โอ้ย
อืม
เออเออเออ
เออเออเออโอเค
มือมือใดมากก็บอกล่วงหน้าเนี่ยล่ะ
บอกล่วงหน้าสิต้อยบอกทิ้นมาถา
จะได้บอกลูกเคยหามากระทินอ่อนมาไว้ทา
ลองกินเบิ่งเบิ่งมันแสบไหม
มือใดมากก็บอกล่วงหน้าแน่
มันมันเลย
ถ้าถ้ามากก็มาให้ถึกมือมือไม่ได้ไปตีไก่เด้อถ้ามาถึงมือตีไก่ไม่ได้กินเด้
เขาเป็นคนเก็บบ่
อย่ามาเสาร์อาทิตย์
มื่อนี้พ่อครับมื่อนี้พ่อสีขาว
วันพฤหัสไหน
ขับรถขับรถอะไรเพิ่นขับรถ
อืมอืม
รถสีขาวรุ่นรุ่นเพิ่นนั่นล่ะ
มาได้บางโทรมาสิไปต่อย มันมาหามตั้ม
อืมแซ่บอยู่
อืม
โอเค
มันมาหามตั้ม แซ่บแล้วเนาะโอ๊ย
แซ่บแซ่บ
แซ่บคือติดใต้ เอาว่ะ แซ่บอีหลี
มือนั่นเด้พันว่ามือที่ปลาซื้อแบบเช้าน่ะประแพงว่าแสบปานสิใต้
แซ่บอีดอกยาว่าแซ่บ ยาเพิ่นก็แซ่บ
หมูน้อยจะต้มหัวอยู่
เฮาต้องกัดบักพริกดิบมาหนึ่งบักพริกมาหนึ่ง
โอ้ต้มหัวหมูบ่เย็น
โอ้
อืม
โอ้
กินต้มหัวหัวหมูเลย
เนี่ยอัน ใช้อัน ใช้อันเนื้อมันไปใส่เบิด
น่ะ
ไม่หรอ
ขายเบิดบ่
ชายยังหมูหน่อยหนึ่ง
บ่
หน่อยหนึ่ง
อืมอืมคุยคุยคุย
เออ
โอ้เลยกินดีคักเลย
หมูสิบ
อืม
สแกนเลย
แซ่บๆพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บแซ่บมาเลยพี่น้อง
เออ
ใส่จวด
แซ่บแซ่บม่วนใส่ม่วนใส่ แต่ท้องบ่ได้ยั่งเก็บเป็ดกระเพาะ ทางหัวมัน
ครับ
บ่เป็นก็อย่างน่ะบ่เป็น
อืมมันจะพาจอกื
อ ม
มันกำลังกันอยู่
เสียเลือด
บ้า
เสียเลือดมากขนาดและตำเมียง
อืม
อืมว่าเป็นตัวอย่างเขาเตรียม อันนั้นแท้ข้าวแห้ง
ได้กินเดียว
นี่อะไร
ซิมอยู่บ่ ซิมบ่
โอ้ยแน่นท้องแห้ง แน่นท้องแห้ง
ย้อนอันนี้ก็บ่ยั่งเนาะ
อืม
มันตัว
ก๋วยเตี๋ยวมันท่านได้ออกพ่อถ้วยมื้อนี่
ขอตัวไปจับ
ก๋วยเตี๋ยวมันท่านได้ออกพ่อถ้วยอยู่ออกแต่ก๋วยจั๊บกับสุกี้
อืม
มันก็จับ
เมื่อกี้เรื่องมันขายดีกว่าก๋วยเตี๋ยว
เออ
โอ้ดูทอนมือเลย
อืม
นั่งจวบจวบเลยนั่น
แล้วก็ได้ขายสุกี้ไปสองสามสามถ้วย
แซ่บแห้งเลยครับ
เหลือแต่กินหัวหมูมันแรกนี่
ใช่จ้ะ
อืมอ่าก็แซ่บ
เลย
จับถ้วยหนึ่งตำมะฮุ่งสามโคก
อืม ย่าบางย่อมกับบ่ยั่ง
อืม
บื้อหัวหมูป่า
ใช่
อืมแซ่บตัว
เออพี่น้อง เบิ่งหัวหมูปลาเบิ่ง
เอาเบิดอีหลีได้ยอด
ใช่ล่ะ
กระเบิดมันน่ะยั่งยัง
มังยมน่ะ
โอ
วะ
ย้อดมังยมบ่ย่างพ่อยอดนะ
ต้มหมูปลาพี่น้องเอ้ย นี่
ลงได้อยู่บ่ลงเฟซได้ลงได้อยู่บ่
หมูบ้านเฮาแหละ
เอาหมู่บ้านเฮา
มันเลี้ยงเอาแต่ปรุงปลา
หมูหมู่บ้านเฮา
บัด
หมูมันอยู่ในป่า
ตั้ม อีกตอนป้าแดกบัดน่ะ
บ้านเฮา ทั้งพี่กับพ่อทั้งพี่เอ้า
นะ อืม
สายจวด
เอาเอาว่า
ยำแรงกินยำแรงโอ้ยตาย
จิกจิก
อีกบ้านเฮากินจังซี่ล่ะ
ยำ เอ้าสู้ได้แพง
กรุงเทพเห็นขี้เดียดกระจ้างหัวมัน
เอาเอาจิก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 เบิ้งโหมันจะแสบ
อืม
โอ้สีประเดกยายแพง
กรุงเทพเห็นกับขี้เดียดกระจ้างมันกิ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 น
อืม
บ่ขี้เดียดดอกมันแสบ
นั่นประเดกโอ้ย
เรือมือพ่อ
ยายแพงแน่นอนเจ๋ว
ถ้ากินแบบนี้มันแสบถ้ากิน
แก้ว สุดยอดเลย
มาจ้า
ถ้ากินบ่มือนบ่แสบ
เออ
จ้า
กิน โอ้ย เหมาะอ่ะเจ้า
จวดไอ้ดีวะ สีประเดกนี่
โอ้โทรมาหายายฟอนดีด้วย
นะ พี่น้องคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เด้อ
เห็นเป็ดด้วยกัน
อย่าลืมกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อเอาเลิศ
จวดจวด
จะข้ามเด้ อีกตบเอ
อ่าปากยังไง้
ย
อาจะข้ามจะข้ามจะข้ามมา
สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย เอาอย่าแพง
อ
นานแซ่บครับพี่น้องเอ้ย
ืมสุดยอด
อ่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม
เขาจะว่าเราคิดเพราะไงอันนี้มีแต่ผู้เก่าๆ